เป็นคนจังหวัดไหนคะเนี่ย
จริงๆผมเป็นคนเกิดกรุงเทพครับแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นคนใต้ครับ
อ๋อคนใต้คน
คนใต
คน้ใต้อ้าวพี่อ้อมคนใต้อะ
ใต้อ่า แรงตายได้ไหมอ่ะ
เออแรงใต้ได้กับพี่อ้อม
อ่านี่แรงได้นี่แรงไม่ได้
แล้วจะถามทำไม
แล้วไปคุยกับเขาทำไมแล้ว
เราเราคนที่ไหน
ผมมาคนราชบุรีฮะ
ไอ้รู้จักความขวัญราชบุรีไหม
คำขวัญราชบุรีรู้จัก
อ่าว่าไป
เฮ้ยพี่เชาได้เหรอ
สุราษฎร์ได้ไหม
สุราษฎร์ได้
เราอยู่ไหนเนี่ย
อ่าผมเกิดกรุงเทพแต่ว่าคำขวัญสุราษฎร์พอได้
อ่าว่าอะไร
อ่ะคำขวัญสุราษฎร์
อ่าอย่างหอยใหญ่ไข่แดงแหล่งธรรมะ
เอ้ยเอ้ยบ้าเคยเห็นเหรอ
ไม่ไม่ไม่คำขวัญ
ขวัญคำขวัญ
คนสุราษฎร์แกคนสุราษฎร์พูด
เออ
อ๋อนี่คนสุราษฎร์เหมือน
อ๋อ
นี่คน
กัน
คนสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์
อ่าอ่าคุณบิว
อ่ะ
เออคุณบิว
คำขวัญได้ไหมครับพี่วิวฮะ
ถูกไหมคำคำขวัญอะไร
เมืองร้อยเกาะจริงๆคนสุราษฎร์เนี่ยเวลาเดินเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเอ้ยคนนี้คนสุราษฎร์
ยังไงฮะ
ยังไงอ่ะครับผม
อะไร ครับผมไหนไหนคนสุราษฎร์เดินยังไง
เออคนสุราษฎร์ไม่น่าใส่กางเกงแบบนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ๊ย
ทำไมมันเบ้ขนาดนั้นบิว
ฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ก็หนูคนสุราษฎร์ไง
ทำไมเดิน
ทำไมอ่ะ
ทำไมเดินงั้นนะฮะ
อ๋อตามคำขวัญแหละลูก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ครับผม
อ๋อ
ไม่เพราะว่า เมืองร้อยเกาะเดินไปหลายร้อยเกาะ
อ๋อ
ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
เดินขาลากเลย
เออเมืองร้อยเกาะ
เงาะอร่อยหอยใหญ่มากนี่คำขวัญสั้นแค่นี้
ไหนนะ
อ๋อมีไข่แดงด้วย
เอง เอาใจ
เออ
เออเอานี่คำขวัญสุราษฎร์
เอาเอาเอาทวนชัดๆหน่อยไหนสุราษฎร์ไง
อ่ะ
เมืองร้อยเกาะเงาะอร่อยหอยใหญ่ใหญ่ไข่แดงแดงแหล่งธรรมะ
นี่
เอออันนี้คนที่ไหน
อ่าราชบุรี
ราชบุรีฮะ
อ่า
คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่ง
นี่ เออ
เออ
เมืองโอ่งราชบุรี
อ่า
ไข่แดงแหล่งธรรมะ
ไม่
เป็นไงนี่ยัง นี่ยังยังเว้นหอยไว้ให้เขานะเนี่ยพี่ไม่เอามาไง
เดี๋ยวราชบุรีเขาไม่เอาหอยกับโอ่งมารวมกันไหม
เอาล่ะครับ
เออโอ่งก็โอ่ง
เราคนที่ไหนอะ
เอาแล้วกัน
เราคนที่ไหน
เราคนเวเนซุเอลา ไม่มีของขวัญ
ไม่มีเหรอโอ้โห